สวัสดีค่ะ รอคนมานั่งคุยชิวๆด้วยกันเนาะ ไม่รู้ตอนนี้เขาหลับกันหมดหรือยัง ใครยังไม่หลับเอิ้นกันมาเด้อ บ่มีไผเลย แม่ออนก็นั่งริมทะเลสาบนะคะ ชิวๆง่อมๆงันๆ ก็เลยลองไลฟ์ดูนะคะ เผื่อใครจะมีอะไรถามแม่นะ ดักปิง สงสัยหลับกันหมดแล้วเนาะ เวลาไม่ใช่เวลาเนาะเพื่อนๆเนาะ เออเฮ้อโอเคนะ เดี๋ยวแม่ให้ดูนะคะ บ้านปู่เนาะ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ ที่นั่งริมทะเลเนาะ ชิลๆไปเพื่อนๆ โอเคนะ สงสัยตอนนี้เขาหลับกันแล้ว ไม่มีใครคุยกับเรา เราก็จะวางแล้วดีกว่าไหม บ๊ายบาย เฮโด